วันนี้ Top Value Review จะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือ Alectric เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น เอส เอส วัน ที่จะมาทำให้การทำอาหารของคุณเป็นเรื่องสนุกค่ะ Alectric เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น เอส เอส วัน ตัวนี้เขาสามารถทำอาหารได้หลากหลายจริงๆค่ะ เพราะว่าเขามาด้วยกันถึง เจ็ด ฟังก์ชัน การทำอาหารแบบอัตโนมัติ ตั้งเวลา หม้อไฟ ซุป ต้ม นึ่ง ผัด หรือทอด สุดคุ้มจริงๆค่ะ กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ควบคุมด้วยระบบสัมผัส สามารถตั้งเวลาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ความร้อนปรับได้ แปด ระดับค่ะ เขาสามารถต้มน้ำเดือดได้ภายใน สาม นาทีค่ะ ที่สำคัญนะคะ สัมผัสปลอดภัยไม่ร้อนมือค่ะ สะดวกใช้งานง่ายประหยัดพลังงานค่ะ เป็นเตาไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านจริงๆค่ะ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถประกอบอาหารได้หลากหลายจริงๆ แถมดีไซน์เขายังสวยงามทันสมัยเข้าได้กับทุกสไตล์การแต่งครัว เป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่จริงๆและท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ topvalue dot com Shopee Lazada เจ ดี Central และหน้าร้าน Top Value ได้ทุกสาขาค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย